ตอนสุดท้ายกับชั้นที่ หกร้อยหกสิบหก ของโรงพยาบาลอาถรรพ์ มาดูกันว่าเราจะรอดพ้นไปจากการวนลูปนรกนี้ได้ไหม หรือเราจะต้องติดอยู่ในนี้ตลอดไป
จุบิ
โอเค
ห้องใหม่สินะ
ชั้นหกร้อย
ถ้าจากที่เราดูเมื่อกี้คือ อาคารที่มันพังใช่ไหม แล้วอย่าบอกนะว่าชั้นนี้คืออาคารที่มันพังที่เราหนีปีศาจมา
อืม
ห้องพักแพทย์หรือเปล่า
เฮ้ยห้องผ่าตัดกับห้องเอ็กซเรย์
โอ้โห้
อู
โอ้โหสองห้องใหญ่
โหแล้วของอย่างเยอะ
จำเลยเพื่อน
ฉันว่านะสิ่งที่เราต้องจำคือไอ้ฟิล์มเอ็กซเรย์ตรงนั้นอะมันค่อนข้างจะ
อันนี้ อันนี้คือโหดมาก
โหดอะเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆทุกอย่างมันแบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยไปหมดเลยอะโหตรงตู้ยานี่จำไม่ไหวจริงๆอะ ขออนุญาตถ่ายรูปแล้วนะตู้ยาเนี่ย ชุบ
ต้องขออนุญาตด้วยเหรอ
โอเค
ฉันทำมาตั้งแต่ด่านแรก
ขอโทษที ขอโทษทีที่ฉันทำให้ Jubjang ดูแย่จอคอมกับปลั๊กไฟสองโอเคฉันคิดว่าฉันน่าจะพอไหวละนิดนึง
ฉันจะบอกเกมนี้มันเป็นเกมที่ทำให้เราสมองบวม
เพราะฉันรู้ว่า เพราะฉันรู้ว่าเรามีสุชาติ capture เฮ้ยนี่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  เราไปฝั่งนู้น exit exit เราออกมาจาก exit
ๆฉันมีคน capture ฉันใช้สมองจดจ
เราออกมาจาก Exit เราต้องไปต่อไม่ใช่เหรอ
นี่ไงเราไปต่อ
เออนั่นดิ
exit ไง ไปฮะถึงเวลาที่พวกเราจะต้อง challenge ตัวเอง challenge ความจำฮ่าฮ่า
นายต้องโฟกัสนะ เพราะนายคือ
ฉันโฟกัส
นักรบมังกร
เป็นไง โอ้ยเอาจริงนะฉันจำไม่ได้อะอะไรวะ
เฮ้ย ทุกคนดูในห้องผ่าตัด
เฮ้ยมีผู้หญิงอยู่ในห้องผ่าตัด
เอ้ย
ำมันตัวเบอร์เริ่มเหมือนกันนะ
คุณหมอคะ
อุ้ย
หักเลยคอหัก
อุ้ย ออกไม่ได้
ออกไปดิ ออกไป
ออกไม่ได้
คอหัก
ทำไมมัน เออ
จะยืนทำไมอ่ะ
คน แล้วคนที่หักมันเป็นฉัน
มันไม่ได้ยืน
ฉันฉันฉันจ้องมองไปเฉยๆฉันอยากรู้ว่าหน้ามันเป็นยังไงแล้วมันกำลังจะหันหน้ามา
คืองี้ คืองี้ผมผมจะบอกอะไรของเกมนี้ให้
ว่า
วิ่งมาชนกันตรงประตูอ่ะมันติด มันไม่ได้ยืน
ใช่ใช่มันติด
โอเคเกิดแล้ว
มันเหมือนกับว่ามันจะให้เราล็อกไอ้นี่ก่อนนะล็อกห้องก่อนเพราะว่ามันอีเวนต์ออกไง
ดังกรอบเลย
โอ้ย คุณคนไข้ครับผมว่าคุณน่าจะต้องไปเอ่อ เอาอายไลเนอร์เขียนตาหน่อยนะครับคุณคนไข้ ครั้งนี้ไม่มีคนไข้แฮะฉันดูฟิล์มเอ็กซเรย์ก่อนละกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน
ขาแขนมืออะไร
จอคอมพิวเตอร์ใช่อย่างนี้ไหม
มันเห็นเห็นพวกเราอ่ะมัน
ไม่ใช่ก่อน
ไม่ใช่
เห็นพวกเรา
หน้านั้นมันมันไม่มีมันไม่มีพวกเราอยู่ในนั้นน่ะนี่มันเป็นโอ้โหภาพจากกล้องวงจรปิดกลับดิครับ
เดี๋ยวมันจะมี มัน มันจะมีหน้าอะไรอีกนะไปไปดีกว่า
มีหน้าดำๆนี่คือจบนะ
นั่นเด
สยองนะ เย่
หกร้อยสาม
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ตู้ยาที่เอ็กซเรย์ตู้ยาที่เปิดอยู่สองอัน เหมือนเดิม
เป่าพยาบาลนะแอสไพริน
กระเป๋าพยาบาลเหมือนเดิม
คอมปกติคอมปกติ
จอคอมไม่เปิด ถูกต้องครับ
น่าจะถูกต้องหมดนะ
ไปไปต่อนะ ไปชั้นยาวๆนู่น
ถูกใช่ไหม Jubjang
อืม ไม่มีอะไรแปลกนะ
อืม
อืม
แค่ไปต่ออีกหกสิบหกชั้นแค่นั้นเราก็จะออกจากที่นี่ได้
ถ้าผิดก็คือพี่แป้ง
ไม่ ฉันจะผิดอะไร ฉันดูทุกอย่างถี่ถ้วนแล้วหกร้อยสี่เห็นไหม ง่ายเหมือนจับวางอะสายตาเฉียบคมเฉียบแหลมของพวกเรา ห้องนี้เป็นไง โห ฉันรำคาญอะไรรู้ปะ
เร็ว
รำคาญไอ้โต๊ะตรงกลางตรงนี้
อ่าอ่านายเงยหน้าหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กล้อง กล้องวงจรปิด
นายเงยหน้า
เฮ้ยมีกล้องวงจรปิด
มี
ตามเรา
มีกล้องตามถ่ายพวกนายด้วย
เฮ้ย ขอโทษนะ ถ่ายแบบนี้ คุยกับผู้จัดการส่วนตัวฉันเลย
หกร้อยห้าแล้ว
มาถึงหกร้อยห้าเป็นที่เรียบร้อย หน้าห้องมีอะไรแปลกๆปะ เอ้ย มีเสียง มีเสียงฉืดอีกแล้วอะ เป็นเสียงเหมือนไฟปิ๊บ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 ปะ
ดูพวกคอมพวกเครื่องอะไรพวกนั้นที่
เออ ดูของที่เกี่ยวกับพวกดิจิตอลอะ
หรืออาจจะ
ตู้ยากระเป๋าพยาบาลมีครบ
ใต้โต๊ะ
ปฏิทินสามชั้น ได้อยู่
เสียง
อืม
เสียง
อ๋อมันเหมือน
มัน
ชื่อจริง
เสียงหลอดไฟช็อตใช่ไหม
น่าจะเป็นเสียงไฟจากด้านนอกมั้ง เอ้ย ผนัง ผนัง ผนัง
มันบีบเหรอ
มันยิ้ม
ไม่ใช่
ผนังมัน
ไงมันมัน
ดูพี่ผนังมัน
ยิ้ม
ร้องไห้มัน
โอ้
ยิ้ม
ผนังมันยิ้มร้องไห้
ร้องไห้
ฉันก็ว่าแล้วเชียวมันมีเสียง
เออ
เออ
หืม หืม หืม
เออ
พวกเราควรจะแบบเอาฤกษ์เอาชัยกันหน่อยนะเพื่อน
ไม่เราควรเลิกเล่น
เออ
เราจะจบอยู่แล้ว เราต้องพยายามความพยายามอยู่ที่ไหน
เฮ้ย
ความสำเร็จมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะนะ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จให้มันอยู่ตรงนั้นแหละ
ตอนนี้เราอยู่ชั้น หกร้อยหกนะเพื่อน
เฮ้ย หกร้อยหก เลขหกมันที่เป็นเลขอาถรรพ์อยู่ด้วยดิ ไหนดูซิ
เดือนมันมีเดือนอะไรบ้างนะ เมจูนจูไลปะ
ฉันไม่ได้จำถึงขนาดนั้นน่ะ
ๆน่าจะ
แต่ว่าฉันคิดว่ามันไม่น่าจะซับซ้อนน่ะ เอ๊ะ ว่าแต่ตรงเตียงพยาบาลมีจุดสีแดงป่ะเพื่อน มีเนาะ
มันไม่ใช่จุดสีแดงนี่
น่าจะมีแหละ
มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับยาปะ
ไม่ได้จำตรงนั้นน่ะ
ฉันจำฉันถ่ายอยู่
เดี๋ยวนะว่าแต่
มีมีจุดสีแดง มีจุดสีแดง
พอนายเริ่มเซียนแล้วพอนายดูแบบไม่ละเอียดอะ
มั่นใจเลย
โอเคเราเชื่อ
ไปต่อไปต่อ ไปต่อ Jubjang เราละเอียดแล้ว เราเล่นกันมาจนถึงชั้นที่หกร้อยเนี่ย เราไม่มีทางไม่ละเอียด พวกเราไม่เคยพลาด เรามีแต่ตายเพราะผี
แน่ใจ
จริง เห็นไหมล่ะ เชื่อมั่นในฉัน เชื่อมั่นในบิง
บิงนะ
เป็นไงบ้างหนวด วันนี้นายดูหน้าตาอารมณ์ดีนะ ฉันก็ไม่มีอะไรมาก เอ๊ะเดี๋ยว
มันเสียงควิกควิกควิก
เพื่อนตู้ตรงนี้มันเปิดปะมันมีกระเป๋าพยาบาลอยู่ในตู้อ๋อโอเค
เปิดเปิด
เปิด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 โอ้ยออกไม่ได้
มันเป็นเสียงควิกควิกมา
ฉันยังได้ยินเสียงแบบเหมือนไฟปิ๊บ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 อยู่เลยอะ
อืม
นายได้ยินมาหลายชั้นแล้วนะฉันว่า
เออ
เพราะว่าตรงๆ
แต่มันไม่มีอะไรใช่ไหม
ฉันได้ยินทุกชั้นเลยนะ ไอเสียงไฟปิ๊บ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 เนี่ยแล้วนายก็พูดอย่างบ่อย
อ้าวแต่บางทีมันมาพร้อมกับอีเวนต์ประหลาดไงเอ้ยเดี๋ยว เพื่อนปลั๊กไอ้เต้าเสียบตรงนี้มันมันเยอะขนาดนี้เลยไหมอะ
ว่า มีแปดอันนะนับดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคอ๋อเพราะว่าเขาใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะเนาะก็เลยต้องแบบมีเต้าเสียบเยอะหน่อย
เยอะเยอะเยอะ ได้ เผื่อเผื่อต้องชาร์จแบตด้วยแบบเผื่อแบบหมอระหว่างผ่าตัดหมอจะถ่าย
เซลฟี่
ถ่ายติ๊กต็อก
อ่าเต้นระหว่างผ่าตัดไปด้วยทุกครั้งเวลาฉันได้ยินเสียงพวกไฟกระพริบอ่ะมันจะชอบมีอะไรแปลกๆทั้งนั้นเลยถึงแม้ว่าทุกชั้นมันจะมีกระพริบก็ตามแต่มันจะมีเสียงอะไรปนมาหกร้อยแปด
ฮะ
วู้ฮู้
ฉันว่านะชั้นนี้อ่ะฉันได้กลิ่นนะเนี่ย
กินอะไรหรอ
กลิ่นความพิศวง
ใช่
ใช่ไหมหนวดขวดยามีครบไหมนะขวดดำขวดแดงโอเคครบ
อื ม อย่างดูปกตินะ
หนังสือ อืมผนังไม่มีอะไรเขียนไว้ใช่ปะพวกเต้าไฟปลั๊กไฟต่างๆหายไหม
แต่มัน มันจะปกติสองด่านติดเลยเหรอ
ก็น่าดีฉันก็คิดเหมือนกันอะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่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 
อะไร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 
โอ้ยสายไฟ
ไวเลอร์
ที่หายไปอะไรยังไงยังไง
สายไฟ
สายไฟเรียงเป็นหกหกหกนี่
ฮะ
เฮ้ย
โอ้ยจริง
นี่
นี่ไง
โอ้โหแสดงว่าคำสันนิษฐานของพี่โมเป็นจริง
ครับ
หกหกหก
โม่โกงเกมโม่ชนะเกมโม่รู้ทันเกม
ไม่ ไม่ได้โกง เออใช้คำว่ารู้ทันใช้คำว่าเก่งอะไรมาบอกบอกผมโกงอะไรไม่ได้โกง
หกศูนย์เก้าพวกเราเซียนจนแบบเราจำด้วยตัวเองแล้วอะเราไม่มีการเปิดดูอะไรทั้งสิ้นแล้วเฮ้ยไอ้นี่ไขว่ห้าง
ไลเลอร์
มันชิล
ปกติมันไม่ไขว่ห้างมันนั่งชิล
เฮ้ยมันชิลมันมันโย่ด้วย
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วมือมันทำอะไรอะ
มันคุยกับใครอ่ะ
ฉันน่ะนะอยากให้ฉันผ่าตัดให้เหรอแต่ฉันไม่ใช่หมอนะส
เรามา
ิ
นิ้ว
นั่งทำอะไร
ฉัน
นิ้วมันพัง
ในเนี้ย
ทำได้อย่างเดียวก็แค่นั่งมองนายเจ็บปวดแค่นั้นเอง
นิ้วมันพังผืดด้วยนิ้วมันติดกันน่ะ
ฮะ เออจริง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 ฉันเคยโดนผ่าตัดเหมือนกันหมอแค่เย็บมือฉันเนี่ยมันติดกันน่ะนะเขาบอกว่ามันจะได้ไม่ต้องจับอะไร
ไหนเข้าไปใกล้มันดิ
เราปล่อยให้
<laughs>
Jubjang Jubjang กดลิฟต์เลย
เราปล่อยให้เออปาปาปาเราไปกันดีกว่า
มัวแต่ภาคอยู่นั่นน่ะ
ฉันกำลังดูการสนทนาของมันอยู่น่ากลัวจะตายอ่ะ
ให้เขาคุยไปกับไอ้หนวดนั่นน่ะ
ไอ้ไอ้นักพากย์มืออาชีพนี่ก็พากย์จัง
ไป
อีกแค่เจ็ดชั้นโอ้ยเจ็ดชั้นเราจะได้ขึ้นไปข้างบนดาดฟ้าแล้วเราก็จะได้ออกจากโรงพยาบาล
ว่าอย่างไร
สายไฟสายไฟไม่ระยงระยางครับ เอ้ยเดี๋ยว จอคอมพิวเตอร์โอเคจอคอมพิวเตอร์มันสะท้อนแสงเฉยๆขอดูที่เอ่อแผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์หน่อยดิทุกคนเป็นหัวมือคอเด็กปะเหมือนเดิมนะปกติถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนเป็นแบบเหมือนหกหกหกหรือไม่ก็อะไรแบบเนี้ยเอ๊ะเสียงเสียงไฟอะเนาะ
เสียงไฟปกติฉันได้ยินทุกด่านเลย
โอเคโอเค
ไปต่อเราต้องไปต่อ
ไปต่อทางไหนอะ สวยแล้วไง
อ้าว
อ่า
เมื่อกี้ออกมาไง
น่าจะ exit นะน่าจะ exit นะ
เอาไม่เอาหน้าจ่าดิ
เราวิ่งมาไกลใช่ไหมล่ะตอนแรกไกลดิ
ไกลอยู่
ไกลดิ
เออเราไปต่อเราก็ต้อง
เออ
exit ใกล้
ใช่
แน่นะ
มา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 อย่าลีลานะอีกนิดเดียวก็จะผ่านแล้ว
เอายังไงล่ะ
ๆอะไร อ้าว
อะไรอ่ะ
หลังจากเมื่อกี้
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเราผิดฝั่งหรือเราพลาดอะไรไป
A few moments later.
เราน่าจะจำชั้นผิดอะจำฟังผิด
อืม
เฮ้ยมีเด็กนั่งอยู่ตรงนี้
อะไร เฮ้ยจริงน่าจะเป็นลูกของไอคนนั้นแน่เลยอ่ะ
ไปไปดูดิ
หนูหนูลูกมานั่งทำอะไรตรงนี้หนู
Ninety-eight,
เฮ้ย
เฮ้ย
ninety-seven, ninety-six,
มันนับเลขมันนับเลข
ฮะ
five,
เก้าหก
four,
เก้าห้าเก้าสี่เก้า
ninety.
มันนับถอยหลังนะ
สามคืออะไรอ่ะนับ
นับถอย
พอ
ไปเรื่อยๆ
หลัง
เหลือศูนย์อาจจะตายนะไปก่อนดีกว่า
เหรอ โอเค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 
เออ
ฉันอยากรู้อ่ะ
แปดหก แปดห้า จุ๊บแจงแน่ใจเหรอว่าอยากจะรอ
ให้รอไหมล่ะ
งั้นพวกเรารอในลิฟต์ได้ไหม
อ่ะก็ได้พี่แป้งอะมากับแจนดีกว่ามาสองคนรอในลิฟต์
แล้วถ้าเราตายอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยตายแล้วก็เกิดใหม่ได้มันไม่ปล่อยเราไปไหนอยู่แล้วอ่ะอุ้ย
Twenty,
เฮ้ย
nineteen, eighteen, seventeen, sixteen, fifteen, fourteen, thirteen, twelve, eleven, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
อุ้ยอะไรอ่ะ
มีผีเจมส์เดอะคิลเลอร์
ฮะ
หกร้อยสอง
โอ้
ชั้นนี้มีเด็กใช่ไหม
ใช่เราต้องเราต้อง
ใช่ ไปต่อ
เรา อย่างเงี้ยถูกแล้ว
ไปต่อเลย
แล้วสิบวิสุดท้ายคือรีบมากเลย
ใช่มันนับแบบหกร้อยห้ากลับมาอีกครั้งด้วยความที่พวกเราประมาทแต่ครั้งนี้ฉันเชื่อเลยเชื่อว่าเราจะรอดเพราะว่าเราเจอสองอันติดแล้วอะรอบนี้ไม่น่าจะเจออีกฉันว่า
ทำไมฉันมันรถวาร์ปอะเนี่ย
ว่าเมื่อกี้มันวาร์ปอยู่นะ
เป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกัน
เอ้ยเอ้ยเหมือนกันว้าเหมือนกัน
เหมือนแหลกอันนี้แหลกใช่ไหมไม่ได้เกี่ยวกับเกมใช่ไหม
หรือว่าเกม
นั่นน่ะดิ
มันทุกคนเลยนะ
หรือเป็นเพราะเกมนายอาจจะคิดไปเองก็ได้
ฉันได้ยินเสียงอะไรอะประตูอะเสียงประตูที่ไหนเปิด
มุกอย่างนี้ได้เหรอ
ไม่มีไม่มีเสียงเอ้ยเอ้ยฉันเข้าว้าเข้ากลับเข้ามาอีกแล้วฉันว่าอันนี้ไม่ชอบมาพากล
เอ้า
ทุกคนคิดว่าไง
วับวับวับหนักมากอุ้ย
มันมันไม่น่าเป็นที่เน็ตนะ
มันวิ่งไม่ถึงนาที วิ่งไม่ถึงนาทีวิ่งไม่ถึงนาที
เอ้ยเออวิ่งไม่ถึงอะเนี่ยมันออกมาจากลิฟต์อะ
โอ้ย
เฮ้ยดูดิ
เอา
เร็วเร็วเร็วรีบกดรีบกด
เออเดี๋ยว
อ้
เอา
อ้าว
า
เฮ้ยมีผี ผีหัวขาด
โอ้โหโอ้โห
เวรกรรมพี่โมอุ้ย
เอาล่ะหกร้อยหก
เฮ้ยมีผีหลายตัวปิด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดปิด
เป็นไม่ได้
ปิดไม่ได้
เออ
ปิดไม่ได้อะ โอ้โห
ผีสองตัวสามตัว
แล้วต้องทำยังไงอะปิดไม่ได้อะ
อ่า จะบอกว่าเป็นสิบตัว
กดปิดได้ไหมเพื่อนอ้
ไม่ได้
เออ
โอ้โห
โอ้
นี่สินะที่เขาเรียกว่าชั้นหก
เป็นสิบตัวเลย
โอ้โหโอ้โห
ร้อย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้ โอ้
เหมือนเหมือนบัก
ไอพวกนี้มันอยู่เต็มลิฟต์ไปหมดเลยเอาไงดี
เหมือนจะบักปะนี่
ผมว่า ผมว่าต้องรีเล่นชั้นหกร้อยใหม่
ชั้นในหกร้อยเนี่ยนานมากจริง
อุ้ย
เฮ้ย
โอเค
อะไรอะไรดำๆ
อะไรอ่ะ
ฮะ
ไม่รู้อ่ะผมผมกลับแล้วอ่ะ
ทำไมฉันอยู่ไหนอะ ทำไมฉันมาอยู่คนเดียวอะ
จุ๊บแจง
จุ๊บแจงโดนบัก
อ้าวนายอยู่ไหน
เอ้ยฉันฉันถูกวาร์ปมามาที่สถานีรถไฟ
พี่ มามามาอันนี้ใครอะ
อ้าว
มันไม่ใช่ exit เองแต่มันคือ exit หกหกหกพี่เอง jubjang
สวัสดี
ฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
พวกนายอยู่ไหน
ดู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 นี่ดิ
อุ้ย
มันมีตัว
อ่ะ
ตัวพนักงานด้วย โอ้โหแล้วดูในนี้ jubjang มีผีผมทองตาแดง จุ๊บแจง
แล้วมากันหมดแล้วเนี่ย
ประตูมันทุบอ่ะ
ไว้แล้วไงแล้วมามาทำไมด้วย
แล้ว
แล้วเรา
กัน
เราไม่กลับไปที่ลิฟต์เหรอ
จะไปยังไงอ่ะ
เราไม่กลับไปที่ลิฟต์เหรอ
โอ๊
ไปกลับ
กลับไป
ย
โอ้โห
กลับไปที่ลิฟต์กลับไปที่ลิฟต์
ยืนรอในรู
no
โอ้โหแล้วมันทำเหมือนด่าน Exit เอกมากเลยอะ
เร็วเลือดมา
เร็วๆๆๆ
โอ้
โอเคกลับลิฟต์ครับ
แล้วเมื่อกี้เราที่ใด
เมื่อกี้เราฝั่ง Exit ไง แล้วมันผิดปกติเราก็เลยกลับฝั่ง Exit อีกรอบนึงโอ๊ยไม่อยากเริ่มใหม่แล้ว หกหนึ่งสองหกหนึ่งสอง
โอ
yes
เออ
้
โอ้ yes
สีดำสีดำ
โอ้โอ้ห้องขาวดำห้องขาวดำห้องขาวดำ
โอ้ดำเลย
ง่ายเลยง่ายฮะไปต่อได้ง่ายๆฮะเหลือแค่เหลือแค่สี่ชั้น
ฉันน่ะพูดตรงๆว่าฉันชอบเจอความผิดพลาดเพราะมันทำให้เรารู้สึกมั่นใจ
ชั้น ไม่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 อย่าถ้าหกหนึ่งสามแล้วยังอยากผิดพลาดอีกที่ฉันตีนะ
ไม่หมายถึงว่าผิดพลาดแบบเราเจอสิ่งที่มันผิดพลาดไงเออ
หมายถึงว่าชอบเจออะไรผิดปกติ
อ๋อเออเออจริงจริงจริง เป็นไงบ้างจ๊ะ
นี่ไงเห็นไหมมีรู
ไหนไหนไหน
ดูดิ
อ๋อ ฉันไม่รู้ นี่ไง
อ๋อจริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย
มีรูทะลุไปข้างล่างเลย
งั้นเราก็กลับไปที่ exit ทางเดิมเนาะ
อ่ะดูหน่อยเดี๋ยวไม่เคยเห็นเลย
เฮ้ยอยากเห็นรูอะไรนักหนาพี่โม
มันมีรูตรงกลางไงลงไปทะลุทะลุเครื่องไปเลย
โอ้รอ
ใช่มันปกติมันมันไม่มี
ใช่ใช่ก่อนหน้านั้นไม่มีรู
โอ้แค่รูชั้นวางเนี่ยนะ
มันจะเป็นชั้นแบบปกติอ่ะเฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าสังเกตไม่ไอ้นี่คือไม่เห็นเลยนะ
ถูกต้อง ใช่ก็ที่เราพลาดมาไอ้รูนี่แหละ
ใช่
เฮ้ยหกหนึ่งสี่
ตอนแรกฉันนึกว่ามันเป็นรูใส่สายไฟก็เลยว่านึกว่าไม่ไม่ผิดปกติ
เฮ้ยขออะไรผิดปกติเถอะมันจะได้รู้สึกแบบรู้สึกดีอะรู้สึกมั่นใจบรรยากาศมันเริ่มเงียบแปลกๆฮะ
เฮ้ยสายไฟสายไฟหกหกหกสายไฟ
โอ
อ๋อนี่ไงที่เราเคยจำ
โอ้โห
้
แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กลับทางไหนนะ
ทางนี้
กับ
ทาง
ทางนี้
exit กับ exit
เดิมทางเดิม exit exit
เท่ากับว่าเราเหลืออีกแค่หนึ่งชั้นหนึ่งชั้นเท่านั้น
สองดิ หกหนึ่งห้ากับหกหนึ่งหก
เพราะว่าอันนี้ หนึ่งห้าแล้วไงและอีกหนึ่งชั้นถ้าผ่านเราเจอบอสแล้วนะเป็นไง jubjang เป็นไงเป็นไงตรงฟิล์มเอ็กซเรย์นี่ฉันจะจำเพื่ออะไรเนี่ยมันไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยเนี่ยฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้ายิ้มหน้ายิ้มที่ผนังหน้ายิ้มที่ผนัง
โอ
โอ้ดีนะอ้ยู่นานมันไม่ค่อยขึ้นมานี่
โอ้ย
ถ้าอยู่ไม่นานนี่เจ๊ง
เท่ากับว่าเท่ากับว่าเราหกหนึ่งหกแล้วหกหนึ่งหกแล้ว
ชั้นต่อไปเนี่ยดูละเอียดจบ
ยิบยิบ
นี่ฉันบอกเลยฉันจะดูฉันจะดูด้วยตาเนื้อของฉัน
หกหนึ่งหกฉันดูด้วยตาเหล็กแล้วกัน
เป็นไง
กล้อง
มีอะไรแบบ
เอาล่ะ
อีกแล้ว
ถ้า
กล้องกล้อง
กล้องเหรอไป
ปลอดภัยไปนาฬิกากลับกลับกลับมา
กล้อง ยาฮู
เย้
เย่
เอาล่ะทุกคนเตรียมใจให้พร้อมด่านนี้จะเป็นด่านที่เราจะออกไปข้างนอกหรือไม่ต้องมาลุ้นกัน
หรือไม่
ออกได้ไหมอะ
อะไร
ออกได้ยัง อะไรลิฟเป็นไรอ่ะ
เสียงเหมือนประตูเลื่อนนะเฮ้
อ่าฮะ
หกหกหก
เฮ้
ชั้นหกหกหก
ถึงแล้วนี่
แล้วฉันโอ้โหแล้วเราทำไงอะ
มันเดินไป
ไม่รู้อ่ะ
ลิฟต์ฝั่งนู้นมันปิดอะ
แต่ประตูมันไม่เหมือนเดิมนะ
ก็นั่นน่ะดิแต่แต่ลิฟต์มันปิดเราเราเอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ยข้างหลัง
ข้างหลังนั่นอะไรอะ
เฮ้ย ทำไมมันยาวขึ้นน่ะ
แล้วเราจะออกจากตรงนี้ได้ยังไงเฮ้ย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 
เราต้องเดินกลับหลังหรือเปล่า
โอ้โห
ไปเพื่อนไป
วิ่ง
ผีมาอีกแล้วโอ้โหหมอเฮ้ยไม่นะโอ้ผีทุกตัวที่อยู่ในโรง
โอ้โห
โอ้โห
พยาบาลออกมาหมดเลย
โอ้โห
ไม่นะ
ไม่รอดแล้ว
อยู่นั่นดิโอ้โหหน้าผีกุ๊กกู
เหลือใครบ้างเออไม่ทัน
อุ้ยหมอ
โอเคเราต้องรีบวิ่งเลย
เอามาแล้วมาแล้วมา
อ๋อใช่
มามา
แล้วไป
ใช่
ออกไปแล้วไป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 
ไปไปไป
วิ่ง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 
ไปเลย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 วิ่ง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 
หมอมาแล้วพวกแกจะออกไปไหนจ้า
จะบอกว่ามันวิ่งติดเพื่อนด้วย
ใช่อะดิ โอ้ย
เฮ้ย
แล้วหน่อยเพื่อนๆฉันไม่อยากหันไปว่าหมอมาหรือเปล่าโอ้โห
โอ้ศพ
มีทั้งศพมีทั้งไอ้ไอ้ไอ้พยาบาลที่เป็นมันนั่งขี้อยู่ในส้วมอะ
ลูกกระตงลูกกระตามันมาหมดเลยอ่ะ
โอ้ยผี ผีจอฟ้าผีทุกตัวที่อยู่ในนี้ฉันโดนหมอจับอ่ะ ไปต่อเพื่อนโอ้โหผีเด็กผีเด็กตุ๊กตา
ฉันพยายาม
โดนหมอ ทุกคนวิ่งต่อ
ข้างหน้า ข้างหน้าแค่คนเดียว
ถึงแล้ว
ถึงแล้วป้าจะโดนหมอจับ
เร็ว
ไปเลย
ไปแล้ว
โอ้โห
เย็น
เออ พี่ไม้รอด
และแล้วเราก็สามารถรอดออกมาจาก Hospital หกหกหก จนได้
เย้
เย้
รู้ว่าแต่เมื่อกี้มัน
เฮ้ย
ฮะ
วิ่งแค่เกมสักครู่หกหก
ทุกคนเขาบอกว่ามันจะมีสกูหกหกหก is coming ด้วย
คัมมิ่ง
เฮ้ยแต่ถ้าเป็นโรงเรียนหกหกหกฉันว่าน่าจะน่ากลัวนะเพื่อนๆเพราะว่ามันมีหลายห้องมากเลยอะห้องดนตรีห้องนาฏศิลป์เนาะเออนาฏศิลป์ไม่น่ามี
โรงเรียนหกร้อยหกสิบหก
ห้องพละอย่างงี้
นาฏศิลป์อะไรโรงเรียนฝรั่ง
แบบไทยแบบไทยเฮ้ย
ลงยิมหุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
เอ๊ะ และเมื่อเราผ่าน Hospital หกหกหก มาแล้วนะคะตอนนี้เรากำลังอยู่ในโหมด Nightmare ก็เอาเป็นว่าเราหลอนเพียงแค่นี้แล้วกันเนาะเพราะว่าโห
อันนี้เขาเรียกว่า
ต้องบอกเลยนะ
New Game Plus หรือเปล่าเนี่ย
มันหลอนกว่าเดิมเยอะงั้นถ้าใครชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้าครั้งหน้าเนี่ยสคูหกหกหกมาเมื่อไหร่นะเดี๋ยวพวกเราจะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ยนี่เราต้องจำแม้กระทั่งรอยเลือดมั้งเนี่ย
เพื่อนเพื่อน